โอ้ย อันนี้ อันลูกค้า VIP ตัวเนี่ยเขมทัตเนาะ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับเป็นคนบ้านใดก่อน
ผม
เปิดไฟเดี๋ยวจักหน่อยบ่ได้ติ
ปิดตอนนี้มันจะไป
ฮะ
ผมอยู่จังหวัดพิษณุโลกครับ
พิษณุโลกคือบอกอีสานได้
ฮะ
คือบอกอีสานได้ พิษณุโลกเป็นคนอีสานเหรอ
บ่
บ่คือ
ว่าภาษาเมืองเลย
โอ้บอกภาษาเมืองเลยอ๋อพิษณุโลกติดกับเมืองเลย
ครับ
อ๋อเป็นหยังจังอยากไปไต้หวันอ่ะ
ไปหาเงินเนี่ยแหละครับ
ไปหาเงินเราอยู่บ้านเฮาเป็นจังได
โอ้เศรษฐกิจบ่ดีแล้วครับ ตอนนี้ครับ
บ้านเฮาค่าแรงเต็มที่ก็300บ่
ครับ
ประมาณนั้นเนาะ
ตั้งแต่ได้นายกลุงตู่มาแล้วเลยครับ
<laughs> โอ้เออบ่
การเมืองอะเนาะ
<coughs> บ่เออบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังก็ฮู้บ่ว่าเจ้าของไปเฮ็ดงานหยัง
งานก่อสร้างสนามบินครับ
สนามบินเนาะอยู่เขตเถาหยวนเด้อ
ครับ
เออ ไปก็ตั้งใจทำงานเด้อล่ะ กินเหล้าบ่นี่
กินเป็นข้างข้าวครับ
อย่ากินหลายเด้อได้ข่าวว่ากินแล้วบีบคอผู้ใดฮะ ฮะกินได้ข่าวว่ากินเหล้าแล้วไปบีบคอไผ บีบบ่ได้บีบผู้ใด
ละเมอครับละเมอ
ละเมอเออนั่นล่ะอันใดหลีกเลี่ยงได้ก็หลีกเลี่ยงเด้อเพราะว่าเฮาบ่รู้ว่าเฮาสิไปบีบคอผู้ใด <laughs> อันนี้ใครได้เป็นพี่สุวิทย์แม่นบ่เออบัดยามไปก็อย่างที่บอกแหละมันก็มีทุกอย่างเนาะการพนันเหล้ายาหยังก็หลีกเลี่ยงเอาเนาะเรื่องพวกนี้เนาะส่งเงินมาเยอะเนาะ
ผมเคยมีคนหูจักแบบ
อืม
ว่าไอ้ไต้หวันการพนันหลาย
อืมอืม
แต่ว่าเพิ่นบอกว่าถ้านายจ้างเจอหรือว่าเห็นเลิกจ้างแล้วส่งกลับ
อืมเฮาก็รู้แล้วว่ากว่าเฮาสิอุปสรรคต่าง ๆ ที่ซุมเฮาเดินเรื่องกันมามันเป็นจังไดแม่นบ่ล่ะ
หาผู้ใดเสี่ยงสิไปเล่นก็
อืม
ลองเอาครับ
อืม
ได้กลับมาอยู่บ้านใส่หนีใส่สินคือเก่า
เออ อืมเฮาไปเฮาก็ตั้งใจทำงานเอาเนาะเพราะว่าเงินเดือนมันก็ถามว่ามันสูงบ่มันก็สิไคกว่าบ้านเฮาจักหน่อยอยู่
ครับ ดีอยู่พออยู่ไทยครับ
อืม
อยู่ไทยก็หมื่นกว่าบาทก็ยังบ่พอใช้หรอก
อืมอยู่นั่นก็สิได้อยู่20,000กว่าเนาะ
ครับ
ตอนนี้
ไทยเฮ็ดโอเอาครับอันนี้โอก็พอได้อยู่บ้าง30,000 40,000
เออ
คิดแบบเนี้ย
เออคิดเบิ่งลองเบิ่งก็ส่งเงินกลับมานี่ก็ส่งมาให้แม่แม่นบ่
ครับส่งให้แม่นะครับ
อืมส่งให้อืม
บ่มีเมียหรอกโสด
โสด <laughs> โอ้ยเอาฝากถึงคนมารับชมคลิปนี้เนาะแบบว่าเอออยากมาสมัครงานจังซี่ให้เขา
ฝากครับฝากไปสนใจที่จะไปทำงานไต้หวันก็ติดต่อทางคุณเอียวคุณอิ๋ว
อืม
งานไต้หวันนะครับ
<laughs>
งานนี้บ่มีหลอกลวงครับ บินได้แน่นอนครับผม
เออบินได้แน่นอนเนาะบ่ตัวบ่ตุ่มเนาะ
ครับ ครับผม
เป็นไงพี่อูดูแลดีบ่
ดีครับ
ดีแบบใด
ดูแลดีทุกอย่างครับ
<laughs>
ที่นอน เรื่องพาไปเฮ็ดวีซ่าหรือว่าไปตรวจโรคแก take care ทุกอย่างครับผม
อืม โอเคบ่มีหยังเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวสิสัมผัสเรื่อยๆเด้อ
ครับผม ครับ
โอเค ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยวก็